ฮัลโหลเฟนวันนี้พี่หมีน้อยมาที่กำแพงเพชรนะคะ มาชมอุทยานประวัติศาสตร์อีกมรดกโลกนี่เจดีย์ครั้งที่แล้วมานะ3 ปีที่แล้ว แฟนติดใจอยากมาอีกก็เลยมา แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะคะ เพื่อมาชม <laughs> อ้าวนี่ของเก่าๆทั้งนั้นเลย มรดกโลก อ้าว นี่คล้ายๆกับที่สุโขทัยแล้วก็ที่อยุธยานะ นั่นแหละ เดี๋ยวมีน้อยไปดูใกล้ๆดีกว่าเพื่อน มีน้อยไปดูใกล้ๆ พาเพื่อนชมใกล้ๆ อันนี้ด้านหลังนี่พระพุทธรูปเห็นไหมคะอยู่ข้างหลัง สวยงาม นึกถึงเนาะเมื่อสมัยประวัติศาสตร์เก่าๆ รุ่นโบราณเขาสร้างกันขึ้นมา ที่นี่กำแพงเพชรนะคะเพื่อน อุทยานประวัติศาสตร์ เป็นมรดกโลกเช่นเดียวกัน ดูนี่ด้านหลังพระพุทธรูป เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะเพื่อนนะ ไปดูด้านหน้ากันดีกว่า อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวไปด้านหน้ากัน นี่พระนอน นี่พระนอนเพื่อน เดี๋ยวมีน้อยขึ้น ไหว้พระหน่อย ไหว้พระกันเพื่อน นี่ไหว้พระ สาธุ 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 โอเคนะคะเพื่อน ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าจ้ะ bye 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 สวัสดีจ้า